ตั้งใจหลักๆก็เห็นทาง Facebook นะครับก็เห็นคนรีวิวเยอะก็เลยมีความสนใจที่จะมาวัดค่าสายตานะครับ
ค่ะ คุณลูกค้าเดินทางมาจากต่างจังหวัดเลย
ใช่ครับพอดีมาทำธุระก็เลยได้โอกาสนะครับก็ตั้งใจมาที่นี่เลยโดยเฉพาะเลยครับ
แล้ววันนี้วัดสายตากับคุณหมอนะคะชนะมาศเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คุณหมอแนะนำดีตั้งแต่การเลือกกรอบแว่นเลย
อ่า
นะครับว่าค่าสายตาของเราสั้นเท่าไหร่เหมาะกับกรอบแว่นแบบไหนอันนี้ก็ถือว่าแนะนำดีทั้งคุณหมอแล้วก็พนักงานขายนะครับรวมถึงการเข้าไปตรวจในห้องคุณหมอก็วัดค่าสายตาตามมาตรฐานทุกอย่างถือว่าประทับใจครับผม
ที่เคย ก็อยากให้คุณลูกค้าบอกต่อความประทับใจนี้ให้สำหรับท่านที่ดูคลิปนี้อยู่
สำหรับความประทับใจแรกนะครับคือตั้งงบประมาณไว้ไม่เยอะนะครับแล้วทีนี้ค่าสายตาของผมเนี่ยสั้นเยอะมากนะครับเป็นพันเลยคุณหมอก็เลยแนะนำให้ใช้เลนส์ที่สั่งตัดพิเศษนะครับทีนี้งบประมาณก็ต้องสูงขึ้นไปตามราคาของการสั่งตัดเนาะทีนี้ด้วยความตั้งงบประมาณไว้ไม่เยอะพี่เซลล์เนาะนะครับเพื่อนก็ได้ปรึกษากับผู้จัดการร้านทางผู้จัดการร้านก็ใจดีนะครับใจดีลดราคามาให้นะครับอยู่ในวงเงินที่เรากำหนดนะครับอันนี้ก็คือความประทับใจนะครับผมก็เลยตัดสินใจตัดเลยจากตอนแรกเอาไว้ก่อนนะครับก็เลยตัดสินใจเลย
ค่ะ อืม ได้ ค่ะยินดีมากๆเลยที่วันนี้ได้รับเกียรติให้ดูแลเรื่องค่าสายตาของคุณลูกค้านะคะ
<laughs> ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ